สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี การแนะนำอุปกรณ์ดีๆมาให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น ตัวกล่อง Android นะครับ tx หก เอส นะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ อยากให้ผมนะครับแนะนำเรื่องของการ ใช้ Wi-Fi จากมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi จากมือถือนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้นะครับแชร์อินเทอร์เน็ตให้กับตัวกล่อง Android TV Box นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ต้องการว่าถ้าที่บ้านไม่มี Wi-Fi เนี่ยนะครับ แต่ว่าจะประยุกต์ใช้ Wi-Fi จากมือถือนะครับ มาต่อให้กับกล้องนะครับ ซึ่งจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันจะ ภาพจะชัดเจนหรือว่า จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่าตอนนี้ผมต่ออุปกรณ์ เสร็จครบหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมี เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เพื่อให้สะดวกกับการใช้งานนะครับ อันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ด ที่ ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังนะครับ แล้วก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไปที่จอมอนิเตอร์นะครับ จอทีวีนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสายไฟเลี้ยงนะครับ ต่อเข้าไปที่ปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูในเรื่องของการตั้งค่านะครับ อันดับแรกนะครับมาดูตัว ตัว รีโมทก่อนนะครับ อันนี้เป็นรีโมทที่ ใช้ในการควบคุมตัวกล่องนะครับ ก็จะมี ปุ่มลักษณะการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนะครับปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มปิดเสียงนะครับ อันนี้ปุ่มลดเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมนูกดปุ่มสำหรับควบคุมเมนูบนจอนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม Home นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเลือกเมนูนะครับ ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ตัวเลขในเรื่องการกรอกนะครับ ข้อมูลลงไปในตัว ตัวกล่องนะครับ แล้วก็ตัวชี้เมาส์นะครับ ต้องการ ตัวเมาส์ขึ้นมาบนจอก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง กดไปที่ เมนูนะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่เมนูตั้งค่านะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สังเกตนะครับ เราก็จะไปที่ เมนูเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นเราก็จะเลือก Wi-Fi นะครับตอนนี้ผมจะเลือก Wi-Fi ตัวนี้นะครับ Redmi เก้า นะครับ แล้วผมก็จะใส่รหัส สำหรับเชื่อมต่อนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นรหัสของ ตัว Hotspot Wi-Fi ของมือถือนะครับ อ่าจากนั้นเราก็อ่า อาจจะต้องใช้เมาส์ช่วยนะครับ ถ้าไม่ใช้เมาส์ช่วยก็ใช้ตัว รีโมทนะครับ ก็จะมาเลือกตรง ด้านล่างนะครับที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Enter นั่นเองนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ อันนี้ตัวกล่องก็จะทำการเชื่อมกับ Wi-Fi มือถือของเรานะครับ อ่าโอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ดู สักแอปหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ อ่า YouTube นะครับ ไปทดลอง YouTube เลยนะครับ ดูซิว่าเราเปิด YouTube ได้ไหม อันนี้คือเชื่อมต่อ Wi-Fi มือถือโดยตรงเลยนะครับ อ่านะครับ เล่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทดลองดูสัก อันหนึ่งนะครับ เอาที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะโอเค อันนี้แล้วกัน ทีนี้การจะเร็วจะช้าของวิดีโอก็ขึ้นอยู่กับ
LazMall เก้าเก้าช็อปทุกห้าร้อย
อ่า
ลด ห้าสิบ บาทช็อปเลย
เดี๋ยวลดเสียงนิดนึงนะครับ ก็กดรีโมทนะครับรีโมท
ถ้าคุณชอบใช้ชีวิตแบบง่ายๆ คุณจะชอบประกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี
ก็เหมือนเดิมนะครับโดยมากถ้า
ที่ยื่นเคลมง่ายด้วยตัวเอง
เราเข้าไปดูที่
ผ่านบริการยื่นเคลมออนไลน์
YouTube โดยมากก็จะมีโฆษณานะครับ
แต่ถ้าเป็นสายนอนดึก ตีสามยังตาสว่าง หรือเป็นคนชอบตื่น
โอเค กดโอเคไปนะครับ มันก็จะข้ามวิดีโอไป เดี๋ยวมาดูว่า
ตื่นเต้นมากรถไฟไปลาว
อ่านะครับ
จุดหมายปลายทางคือเวียงจันทน์บอนเวียงหลวงพระบาง
ก็ถือว่า ภาพชัดเจนนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
จ้ะ โรงแรมน้องช้าง
โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
เราจะไปพระธาตุหลวง
อ่า เดี๋ยวกดปุ่มย้อนกลับนะครับ
โอ้ตรงนี้สวย
โอเคครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับ อ่า Wi-Fi จากมือถือนะครับ มาลองต่อกับตัว อ่า กล่อง Android ดูนะครับ ว่าใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ อ่า แล้วมาดูผมในการรีวิว อ่า อุปกรณ์ต่างๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ